สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของชาวราศีกรกฎ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับ โดยก่อนอื่นน่ะ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมมาจนถึงทุกวันนี้ ยังไงถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ยังไม่เคยกดติดตามกันมาก่อนเนี่ย ถ้าดูแล้วชอบก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนคนไหนกด Subscribe ไปแล้วเนี่ย ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆด้วยนะ อืม แล้วตอนนี้ช่องของผมอ่ะก็เปิดให้เพื่อนๆได้สมัครสมาชิกมาเป็นผู้สนับสนุนแบบรายเดือนกันแล้วนะครับ โดยรายได้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยสนับสนุนให้ผมนะได้มีกำลังใจในการทำคลิปได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ และสมาชิกทุกท่านนะก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าถึงคอนเทนต์ต่างๆได้ก่อนใครนะ โดยตอนนี้ผมจะมีดวงรายสัปดาห์ ลงเอาไว้ให้อ่านในแถบชุมชนนะครับก็ขอให้ทุกคนนะช่วยกันสนับสนุนแล้วก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับ มาเริ่มดูกันเลย หน้าไพ่ชาวกรกฎในเดือนนี้ตัวคุณนะจะได้รับการหยิบยื่นมอบสิ่งดีๆให้แก่ตัวคุณนะ ซึ่งมันเป็นข้อเสนอที่ทำให้คุณนะได้หยุดพักจากความเหน็ดเหนื่อยของปัญหาบางอย่าง หรือออกจากสิ่งที่คุณนะเคยอยู่ทำกับมันมาก็ได้นะ แม้ว่าตัวคุณเองเนี่ยก็อยากที่จะมาอยู่อย่างสมถะได้มีความสุขสบายทั้งทางวัตถุและจิตใจ ไม่ต้องมาปวดหัวกับปัญหาต่างๆหรอกที่ผ่านมา แต่อีกใจหนึ่งอ่ะคุณก็ยังมีความลังเล ไม่สามารถทำใจสละตัวเองออกจากสิ่งเก่าๆที่เคยอยู่ตรงนั้นได้อ่ะเนี่ยคุณก็ประวิงเวลาเพื่ออยู่ทำกับมันมาโดยตลอดนะ จนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งอ่ะที่มาบีบให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันดำเนินมาในทางนี้อ่ะครับ คุณจึงต้องออกมาหยุดพักหยุดนิ่งกับตัวเองแบบนี้ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือ คุณอ่ะอาจจะเคยต้องอยู่ทำกับบางสิ่งบางอย่างมานานแล้ว แต่มันก็ไม่มีผลดีกับสิ่งรอบข้างคนรอบตัวของคุณนะ แล้วคุณก็ได้พบว่าการเลือกที่จะหยุดแล้วก็ออกมาจากสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันน่าจะเป็นผลดีกับทุกฝ่ายมากกว่า ดังนั้นการหยุดพักของคุณตรงนี้จึงถือว่าเป็นการมอบสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นไปซะอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามนะ เรื่องราวตรงนี้มันก็ทำให้คุณนะต้องมีความคิดมาก กังวลกับสิ่งต่างๆอยู่อะแม้ว่าสิ่งรอบข้างรอบตัวสังคมของคุณเนี่ยแต่ยังคงมีความสุขสมบูรณ์พร้อมที่ดีกันตามปกติอยู่แล้วนะ แต่คุณก็ยังอดที่จะห่วงห่วงกับสิ่งเก่าๆที่เคยอยู่กับตรงจุดนั้นไม่ได้อะคุณยังอยากอยู่ดูแลรักษาทำสิ่งดีๆกับตรงจุดนั้นต่อไปนะครับ สรุปก็คือในเดือนนี้คุณจะยังไม่พร้อมที่จะสูญเสีย หรือต้องแยกออกมาจากบางสิ่งนะ แต่ก็ต้องจำใจละเลิกออกมาจากสิ่งเหล่านั้นก่อนนะครับ อืมนี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้าง ไพ่ด้านการงานเนี่ยจริงๆแล้วก็ถือว่าดูดีมากเลยนะคุณก็มีความสุขสมบูรณ์ที่ดีในชีวิตมีคนเข้ามาหยิบยื่นให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนส่งเสริมให้คุณน่ะมีสถานะทางการงานที่ดีมั่นคงขึ้นแล้วก็มอบผลดีทางการเงินให้กับคุณด้วยอ่ะ แต่ทีเนี้ยไพ่เจ็ดไม้เท้าอ่ะมันเป็นการที่คุณอ่ะต่อต้านต้องการจะรักษาสิ่งดีๆสิ่งเก่าๆเดิมๆในชีวิตเอาไว้เหมือนเดิมอ่ะเหมือนคุณไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอ่ะครับยังไงก็ขอให้คุณลองเปิดใจยอมรับกับสิ่งใหม่ๆที่มันจะเข้ามาในชีวิตเอาไว้บ้างนะ บางทีคุณอาจจะกังวลไปเองก็ได้อะถ้าคุณลุยกับมันแล้วอ่ะหนทางใหม่ๆข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะทำให้ชีวิตของคุณน่ะดีมากขึ้นกว่าแต่ก่อนก็ได้นะครับ โอเคทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้ มันทำให้ต้องมองย้อนไปจริงๆนะครับว่าถึงแม้มันจะมีสิ่งดีๆทางการงานรอคุณอยู่ในหนทางใหม่ๆอ่ะแต่คุณกลับมีการต่อต้านอยากจะรักษาอะไรเก่าๆในชีวิตเอาไว้เนี่ย แสดงว่ามันต้องมีเงื่อนไขบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่ดีไม่โอเคกับมันจริงๆนี่แหละแล้วไพ่เขาก็อนุญาตให้คุณเนี่ยได้สามารถสำรวจตัวเองนะว่าคุณคิดและต้องการอะไรจริงๆอ่ะและเลือกทำสิ่งที่คุณต้องการได้อ่ะการอยู่กับสิ่งเก่าๆเดิมๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมาะสมอยู่แล้วและก็ไม่มีผลเสียหายทางด้านการงานของคุณอ่ะคุณก็สามารถอยู่ทำสิ่งที่คุณต้องการต่อไปได้เลยนะครับ หรือถ้าชั่งใจดูแล้วอ่ะถ้าพบว่าสิ่งใหม่ๆมันดีกว่าคุณก็ค่อยตัดสินใจเลือกทำในตรงจุดนั้นต่อไปก็ได้นะในภายหลังอ่ะ ทีนี้เราดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านการเงินเนี่ยก็ออกมาสัมพันธ์กับเรื่องราวไพ่ที่เปิดมาก่อนหน้านี้นะ คุณจะมีตัวเลือกทางเลือกมีความลังเลอ่ะทั้งๆที่มันมีหนทางใหม่ๆทางการเงินรอคุณอยู่อ่ะให้คุณเดินหน้ามุ่งหน้าไปสู่สิ่งนั้น แต่อีกใจหนึ่งอ่ะคุณก็มีเป้าหมายบางอย่างที่คุณอยากจะอยู่กับสิ่งเก่าๆเดิมๆคุณอยากแขวนตัวเองเอาไว้เพื่อให้ได้อยู่กับสิ่งเก่าๆทางการเงินที่ดีอยู่ตรงนี้อ่ะคุณยังไม่พร้อมที่จะเดินหน้าไปสู่อะไรใหม่ๆอาจจะเพราะว่ายังไม่มั่นใจไงว่าหนทางใหม่ๆตรงนี้มันจะเป็นสิ่งที่ดีกับคุณจริงๆหรือเปล่าไงคุณก็เลยเลือกที่จะอยู่กับสิ่งที่มันจับต้องได้จริงที่มีอยู่แน่ๆอยู่แล้วในมือตอนนี้อ่ะหรืออีกทางหนึ่งก็คือหนทางใหม่ๆเนี่ยคุณก็อยากจะคว้าไว้แต่ในทางกลับกันน่ะคุณก็ไม่อยากเสียของเก่าไปอ่ะอยากจะเก็บมันไปทั้งสองอย่างเลยอะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง อืมไม่ว่าเรื่องราวทางการเงินของคุณจะเป็นยังไงนะแต่ไพ่ใบเนี้ยก็บอกว่าสิ่งดีๆทางการเงินที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณน่ะ มันจะเกิดจากการที่คุณน่ะได้เค้นเอาสิ่งดีๆความถนัด skill ฝีมือบางอย่างของคุณน่ะนำมันออกมาใช้นะตรงเนี้ยมันจะสามารถนำเรื่องราวทางการเงินดีๆเข้าสู่ตัวคุณได้อะ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือมาพูดถึงเรื่องการแบ่งปันน่ะบางทีคุณก็อาจจะต้องยอมเสียสละเหมือนกับว่าคุณก็ไปหาหนทางใหม่ๆทางการเงินที่ดีแล้วก็ปล่อยวางกับสิ่งเก่าๆเพื่อให้คนอื่นน่ะเขาได้รับผลประโยชน์ทางการเงินตรงจุดนั้นบ้างนะครับ อืมทีนี้เริ่มดูสถานการณ์ด้านความรักกันบ้างนะให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วหรือคนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะครับ หน้าไพ่ชาวกรกฎที่มีคนรักคู่ครองแล้วเนี่ย ในเดือนนี้คุณอาจจะต้องมีการควบคุมจัดการอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เอาไว้สักนิดหนึ่งนะ เพราะว่าคุณคนใดคนหนึ่งอ่ะอาจจะต้องมีเรื่องให้ต้องเดินหน้าเดินทางไปติดต่อทำธุระกับคนอื่นค่อนข้างเยอะมากอ่ะเป็นการเข้าสังคมบ่อยๆในเดือนนี้นะครับ มันส่งผลทำให้อีกคนหนึ่งเนี่ยมีความคิดระแวงสงสัยเกิดขึ้นมาได้อ่ะ เนี่ยก็ต้องควบคุมจัดการวางแผนเวลาให้ความใส่ใจในตัวคู่ของตัวเองเอาไว้สักนิดหนึ่งนะเพื่อลดปัญหาความคิดมากตรงนี้ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือ ไอการพบเจอกับผู้คนมากมายในเดือนนี้ มันอาจจะเอื้อให้คุณน่ะได้ไปพบเจอกับความรักที่มันผิดๆเป็นรักสามเศร้าที่จะเข้ามาได้อะตรงนี้คุณก็ต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้นะเลือกทำแต่สิ่งที่มันดีและถูกต้องเอาไว้ก่อนดีกว่าครับ ทีนี้เราดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงเรื่องการแสดงออกแต่สิ่งที่มันดีทำสิ่งที่มันเป็นเชิงสร้างสรรค์เชิงบวกเอาไว้ก่อนนะ หากว่าคุณมีความคิดระแวงสงสัยในตัวกันและกันนะ ก็อย่าเพิ่งออกตัวรุนแรงพูดจาไม่ดีหรือว่าทำสิ่งที่มันจะส่งผลเสียกับความรักของคุณนะพูดคุยเข้าหากันด้วยสิ่งดีๆเอาไว้ก่อนดีกว่า หรือถ้าหากว่าจะพบเจอสถานการณ์ที่มันจะชักนำความรักผิดๆเข้ามาเนี่ยก็ขอให้คุณเลือกทำแต่สิ่งที่มันดีถูกต้องเหมาะสมเอาไว้ก่อนนะครับ โอเคทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่ความรักคนโสดสนิทเนี่ยดูมันก็ไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยให้คุณพบเจอกับความรักที่มันหวานชื่นสักเท่าไหร่นะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะพบเจอสิ่งที่ไม่ดีไม่ค่อยมีความสุขกับความรักที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้อ่ะไพ่เขาบอกว่าคุณอ่ะจะออกมาจากสิ่งเหล่านั้นแล้วก็เลือกเดินหน้าชีวิตต่อไปดีกว่าไม่อยากจมกับสิ่งเก่าๆเดิมๆที่มีปัญหา คุณจะเลือกสิ่งที่มันดีและมั่นคงในชีวิตทั้งการงานความเป็นอยู่การเงินต่างๆนะซึ่งมันก็จะทำให้คุณน่ะมีความสุขสบายใจด้วยอ่ะสรุปก็คือ คุณไม่ควรที่จะดื้อดึงต่อสู้กับความรักที่มันมีปัญหาในตอนนี้นะครับปล่อยวางตัวเองออกมานะมาพบเจอชีวิตที่มันมีความสุขแล้วก็รอคอยจังหวะความรักที่มันดีกว่านี้ดีกว่าครับ โอเคทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการบอกให้คุณอ่ะควรจะรับฟังสิ่งที่อยู่ในหัวใจสิ่งที่เป็นความรักใคร่จริงๆของคุณเอาไว้นะถ้าหากว่าคุณย้อนไปถามตัวเองดูแล้วเนี่ยพบว่าคุณรักเขามากจริงๆอ่ะไม่อยากเสียเขาไปเลยอ่ะคุณก็สามารถอดทนต่อสู้กับความรักตรงนั้นต่อไปได้นะครับ แต่อีกนัยหนึ่งอ่ะมันก็เป็นการบอกให้คุณเนี่ยควรจะมองเฉพาะเรื่องความรักที่ดีเอาไว้อ่ะอย่าไปเข้าใจผิดนะครับว่าความหลงไหลต่างๆเนี่ยมันเป็นความรักอ่ะเพราะความรักที่ดีจริงๆเนี่ยมันย่อมทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะสามารถทำให้คุณมีความสุขได้อ่ะหากยิ่งอยู่กับความสัมพันธ์ตรงนั้นแล้วมันทำให้คุณแย่ลงมีความทุกข์เศร้าในใจอ่ะคุณก็ควรจะไปหาอะไรใหม่ๆหาสิ่งดีๆกับชีวิตเอาไว้ก่อนดีกว่าครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านสุขภาพเนี่ย ในเดือนนี้ก็มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาในร่างกายของคุณนะแต่ยังดีตรงที่ว่าคุณยังสามารถฟื้นฟูร่างกาย รักษาสุขภาพของคุณเนี่ยให้กลับมาแข็งแรงดีได้เหมือนเดิมอ่ะคุณจะไม่เจ็บป่วยตรงนั้นนานเกินไปนะ หรือถ้าเมื่อก่อนคุณเคยมีปัญหาอะไรเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรมาก่อนเนี่ยในเดือนนี้คุณก็สามารถรักษาฟื้นฟูร่างกายตัวเองให้หายจากโรคภัยต่างๆตรงนั้นไปได้นะครับ อืมก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีกรกฎนะ พบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและต้องการ หาทางออกในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ